ฟังให้รู้ดูให้ชัดจากโทรทัศน์บริการ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการตั้งค่าทีวีสมาร์ทซัมซุงนะครับผม เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ สังเกตว่าที่รีโมทมันก็จะมีปุ่มลูกศรนะครับ ซ้ายมือขวามือแล้วก็บนล่าง ตรงกลางนี้จะเป็นตัว Enter ขั้นแรกนะครับ ก็กดที่ลูกศรมุมขวามือนะครับผม มันก็จะไปที่หน้าเลือกภูมิภาค ให้เรากดคำว่าเอเชียกับยุโรปครับ กด Enter ตรงกลางได้เลย พอถัดมามันก็จะเป็นการเชื่อมต่อ อันเนี้ยถ้าเกิดว่ามีการเชื่อมต่อมันก็จะเป็นสีเขียวขึ้นมานะครับ เชื่อมช่องไหนมันจะขึ้นช่องนั้น ให้เรากดถัดไปได้เลย แล้วก็กดตกลงครับ พอมาหน้านี้มันก็จะเป็นการต่อสัญญาณและ Wi-Fi ครับ ถ้าเกิดว่ามีสัญญาณ Wi-Fi ที่ปล่อยมา มันก็จะขึ้นตามนี้ถ้า เราก็เลือกสัญญาณ Wi-Fi ได้เลย ถ้ามีรหัสก็ให้ใส่รหัสไปได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือการเชื่อมต่อแบบไร้สาย พอมาหน้านี้นะครับ ให้เรามันจะเป็นข้อตกลงเงื่อนและเงื่อนไขของซัมซุงให้เราติ๊กคำว่าฉันยอมรับทั้งหมดนะครับ แล้วก็กดตกลงครับ พอมาหน้าถัดไป ถ้าเกิดว่าใครที่มีบัญชี Account ของ Samsung อยู่แล้วก็ให้ลงชื่อเข้าใช้ได้เลย แต่ถ้าไม่มีก็กดลูกศรขวามือครับเลื่อนข้ามไปเลย พอมาหน้านี้มันก็จะเป็นว่าเราจะเชื่อมต่อโทรศัพท์หรือเปล่า ถ้าเราไม่ก็กดให้กดถัดไปได้เลยครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้าย ก็คือกด Enter ตรงกลางครับคำว่าเสร็จครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าเกิดว่าชอบก็กด Subscribe ผมเยอะๆนะครับผม ขอบคุณมากครับ